อ้าวทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ EP นี้นะฮะจะมาแนะนำเรื่องของว่านนะครับว่านอันนี้คือเป็นว่านที่มีความพิเศษนะครับเขาเรียกว่ามีความพิเศษมากคือเป็นว่านนะฮะเห็นไหมอันนี้ก็จะดูไกลๆอาจจะคล้ายจะสีเทาๆนิดนึงนะครับออกน้ำตาลนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นผงว่านครับผงว่านที่ครูบาอาจารย์ท่านนำไปทำบทเป็นพระผงนะครับพระที่เราคล้องคอนางกวักกุมารอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ส่วนผสมฮะต้องมีว่านอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาอันนี้เป็นดอกเฉพาะดอกว่านนะครับดอกว่านเมตตาดอกว่านสาวหลงเครือสาวหลงว่านดินสอฤาษีนะครับเสน่ห์จันแดงจันขาวอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นเฉพาะดอกว่านนะครับอันนี้เป็นเฉพาะดอกว่านล้วนๆเลยนะครับดอกว่านเก็บมาแล้วก็มารวมไว้แล้วก็บดเป็นผงนะครับแล้วก็จะมีอันนึงก็คือ ซึ่งอาจารย์ก็มีอยู่นะครับนั่นคือว่านเขาเรียกอะไรผงว่านนะฮะผงว่าน108นะฮะสำหรับใช้ในเรื่องของคงกระพันชาตรีแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ผงว่านเมตตามหานิยมแต่อันนี้ฟังให้ดีนะฮะชัดๆอันนี้คือผงดอกว่านเขาจะใช้ทำพวกสีผึ้งนะครับหรือทำผ้าผงหรือบางคนนะครับไปผสมทำกับสบู่เขาเรียกว่าสบู่เมตตามหานิยมท่านสามารถนำเอาไปทำไปผสมกับสีผึ้งบ้างเอาไปผสมกับการปั๊มพระเป็นรูปพระรูปอะไรต่างๆไม่ใช่เหรียญนะฮะเป็นพระเนื้อผงนั่นนะครับหรือเป็นพระสมเด็จอะไรก็แล้วแต่ทางเมตตาค้าขายอันนี้ดีที่สุดคืออันนี้จะรวมดอกว่านเรียกว่าสารพัดดอกว่านที่เป็นเฉพาะว่านเมตตาเท่านั้นจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของว่านอย่างอื่นนะฮะเฉพาะว่านเมตตามหานิยมเท่านั้นแล้วก็บดออกมาเห็นไหมครับแล้วก็จะมีผงว่านเมตตา108นั้นเป็นต้นว่านเขาเรียกว่าต้นว่านนะหน้ารากว่านต้นว่านรวมกันอันนี้ก็มีแต่ไม่ใช่ดอกนะอันนี้ดอกนะครับอันนี้จะมีราคาค่อนข้างสูงและหายากมากแล้วกว่าจะได้มาถุงขนาดนี้โอ้โหนี่1 กิโลนะฮะกว่าจะได้มานี่ไม่ใช่ง่ายใช้เวลาโอ้โหเป็นปีนะครับฉะนั้นหลายคนก็อยากจะรู้นะครับก็ลองทักมาพูดคุยกับอาจารย์ได้นะครับนี่คือผงนะครับมวลสารสำหรับการทำพระผงลงหน้าทองหรือทำของมงคลทั้งหมดเลยนะครับท่านสามารถทักมาหาอาจารย์ได้หายากของหายากแต่นี่มีอาจารย์ขอแนะนำว่านี่คือว่านนะดอกว่านเมตตาโดยเฉพาะครับยังไงสนใจทักและติดต่อมาหาอาจารย์ได้ยินดีครับคุยกันได้ทางโทรศัพท์เลยทีเดียวครับมีทั้งต้นว่านผมก็มีด้วยนะครับใช้ก็ติดต่อมานะครับยินดีให้คำปรึกษาวันนี้กระผมอาจารย์โรจน์ โรจน์เจริญวันนี้สวัสดีครับ